วันนี้นะคะอาจารย์มีเคล็ดลับดีๆสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆด้วยก็ได้นะคะ ที่อยากจะดูแลรักษารูปร่างของตัวเอง ให้มีสุขภาพดีง่ายๆมากเลยมีอยู่แค่ 4-5 ข้อเท่านั้นเอง ข้อแรกตื่นนอนขึ้นมาปั๊บชั่งน้ำหนักเลย แล้วก็จดบันทึกเอาไว้ลำดับถัดมาก็คือลดทุกอย่างที่กิน นิดหน่อยก็ได้ไม่จำเป็นต้องลดทิ้งมากๆเลย ข้อถัดมาที่เราควรจะต้องทำก็คือดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยสัก 3 ลิตรต่อวัน เพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ยค่ะจะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันที่สะสมตามลำตัวของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ลำดับถัดมาก็คือเดินออกกำลังกายต่อเนื่องกันให้ได้อย่างน้อยสัก 19,000 ต่อวันนะคะ ถ้าใครเคยออกกำลังกายอะไรเป็นประจำอยู่แล้วก็ทำตามเดิม แต่ขอเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงคือเดินให้ได้อย่างน้อย 19,000 แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆเลยเนี่ยติดงานเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเดินสะสมได้ค่ะ เราดูที่เครื่องนะคะ เครื่องแอปพลิเคชันทั้งหลายที่เดี๋ยวนี้ทุกคนติดตัวกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ นะคะหรือว่านาฬิกาก็ตามเนี่ยสะสมได้ถัดมาก็คือสิ่งที่เราสามารถกินได้เต็มที่เลย ก็คือเนื้อสัตว์ทั้งหลายทุกชนิด แต่ขอไม่ติดมันไม่มีหนังนะคะ แล้วก็ผักเน้นเป็นผักใบให้เยอะที่สุดเลย พวกผักหัวหรือผลไม้พยายามลดลงให้เยอะที่สุดนะคะ ถ้าทานได้แบบนี้แล้วก็ปฏิบัติตัวตามเนี่ยโดยการติดตามตัวเองชั่งน้ำหนักตัวเองทุกวัน แค่นี้ทุกคนก็จะดูแลรูปร่างได้แบบสบายๆแล้วค่ะ